สวัสดีครับ บ้านสวนโภควินนะครับ วันนี้ ตำส้มตำครับ มื้อกลางวันครับ แฟนตำครับ กินกันสี่ห้าคนครับ พอได้กินครับข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ทอดครับ อีสาน ภาคอีสานเขาชอบครับ กินกันทุกวันครับ เขากินกันบ่อยมากครับมะละกอเลย ไม่ทันออกครับ กินกันหมดต้นเป็นต้นๆเลยครับ ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับพามาดู พามาดู การกินอยู่วิถีบ้านๆครับ พื้นบ้านครับ แต่ว่า ช่วงนี้แล้วก็ตอนนี้ พ่อแฟนได้เอารถไถส้มมาดันครับ มาดันตรงที่นาตรงนู้นครับ ที่นาตรงนู้นครับกว้างประมาณสัก สิบยี่สิบเมตรนะครับ ดันจากห่างจากแปลงยูคาลิปตัส ของที่ติดกันครับ เพราะว่าปลูกข้าวปลูกอะไรไม่ติดนะครับ ติดกับต้นยูคาลิปตัสครับ ปลูกไม่งามครับ เลยดันไว้เห็นพ่อแฟนว่าจะปลูก ไม้ป่าครับ แล้วก็พวกไผ่ครับ ไผ่กิมซุง ไผ่อะไรประมาณนี้ครับ รถ ไถส้มกำลังดันอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ มาลงให้ดูครับ ว่า เราอยู่กันประมาณนี้ครับ วิถีคนพื้นภาคนี้ครับ ตำแหน่งพิกัดก็บ้านโพนงามครับ อำเภอหนองหานอุดรธานีครับ กินกันประมาณนี้ครับ บ้านก็ยังช่างยังไม่มาทำให้นะครับ นัดไว้อีก สามสี่ วันครับกว่าจะได้ปูกระเบื้องครับ ครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมา พูดคุยกันมากครับพอดีว่าครึ้มๆฝนตกครับ ฝนตกมา สองสาม วันแล้วครับ ตกทั้งวันครับ แต่ตกไม่แรงตกปล่อยๆครับทำให้ครึ้ม ร้อนอบอ้าวด้วยครับ ครับยังไงก็ ใครดูและถูกใจ คลิปของบ้านสวนโภควินก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องน้องใหม่บ้านสวนโภควินด้วยครับ อ่า อี พี ต่อๆไปก็จะมาถ่าย ต้นไม้พืชผัก สวนครัวครับ ที่เราได้ ทำกันที่บ้านสวนโภควินครับ ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ